ตลาดการซื้อขายซัมเมอร์นี้ของทีมรักเราเนี่ยมันช่างเซอร์ไพรส์จริงๆนะครับทำงานกันได้อย่างรวดเร็วไม่มีโอกาสให้แฟนบอลได้บ่นเลยนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ปิด Leny Yoro จากลิวมาได้ซึ่งราคาเดี๋ยวมานั่งคุยกันนะครับมันมีถึงสามตัวเลขทั้งสี่สิบสองล้านปอนด์ห้าสิบสองรวมถึงไปไกลถึงหกสิบสองล้านปอนด์จริงๆแล้วซื้อมาในตัวเลขเท่าไหร่กันแน่นะครับทีเนี้ยมันก็มีเรื่องที่ต้องมานั่งคุยกันก็คือจากตอนแรกที่จะปิดมาไทส์เดลิกประสบการณ์ก็มากกว่า แม้จะอายุเยอะกว่านะครับก็คือโยโรสิบแปดปีกับเดลิกยี่สิบสี่ปี อย่างไรก็ตามครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับประสบการณ์ตรงเนี้ยมันก็ต่างกันอยู่วันนี้ผมมีคำตอบแล้วนะครับหลังจากเมื่อวานผมก็ได้โพสต์ Facebook โพงลงไปใน โซเชียลมีเดียอ่ะเจ้าใบขึ้นมาก็ได้ครับผม ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่กับการซื้อนักเตะอายุสิบแปดปีด้วยราคาสูงขนาดนี้นะครับและผมย้ำเลยนะครับว่าไอ้เจ้าโยโรเนี่ยสัญญาจะหมดกับลิวฤดูกาลหน้านะครับแต่ซื้อมา ในราคาที่แบบห้าสิบกว่าล้านปอนด์นะครับเดี๋ยวนี้เล่าให้ฟังว่าความเป็นจริงเบื้องหลังของการดีลครั้งนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับไม่เพียงเท่านี้ครับการซื้อเซนเตอร์แบ็กเข้ามาตอนแรกคนก็มองกันว่าจะมาจับคู่กับทางฝั่งของลิซานโดมาร์ติเนสอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าอนาคตของลิชาก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับอาจจะมีพลิกล็อกก็ได้นะครับเช่นเดียวกับเมสันกรีนวูดเดินทางถึงเมืองหมักเซยเรียบร้อยแล้วเตรียมตรวจร่างกายและเซ็นสัญญากับ โอ แอม ติดตามได้ทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้กันได้เลยนะครับเอาว่า Big News ครับผมไปเริ่มต้นจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ ใครเป็นแฟนบอลไก่ในทองยกมือขึ้นครับ ผู้จัดการทีมของคุณกำลังโดน เอฟ เอ จ้องอยู่นะครับจ้องในแง่ดีฮะก็คือสมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ย เขาชอบปอสเตโคกลูนะครับอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกสัมภาษณ์แทนเกเรตเซาเกตที่ลาออกไปสำหรับทีมชาติอังกฤษก็ได้นะครับแต่ว่าสเปอร์อุ่นเครื่องแมตช์แรกเจอกับฮาร์ทจากสกอตติชถล่มไปห้าต่อหนึ่งเลยครับคือตัวจริงเขาค่อนข้างครบทั้งเจเมดิสันซอนฮึงมินคูลูเซฟสกี้เปโดปอโร
Good one, two.
นะครับได้ประตูจากเบนนันจอห์น สัน
And there is Brennan Johnson
ซึ่งครึ่งหลังเนี่ยตีโมแวร์เนอร์เอเมอร์สัน
as Spurs score their first goal of pre-season.
รอยัลก็ลง สเปอร์ถือว่ายังเป็นหนึ่งในทีมเต็ง top four อยู่
Electric play involving Maddison too, who makes it.
นะครับก็เล่นเกมแรกถล่ม ห้าหนึ่ง เลยนะครับทีนี้ไปที่เพื่อนบ้านก็คือเชลซีกันบ้างครับลงซ้อมครั้งแรกหลังจากเรื่องของเอนโซ แฟร์นันเดสนะครับข่าวบอกว่า ทางเอ่อเอ็นคุนคูบาเดชิลและก็อาร์มันโดโบยาคือสามนักเตะของเชลซี ที่ unfollow ไอ จี ของเอนโซต่อจาก พวกเวสลีย์โฟฟอน่า มาลูกุสโตพวกนี้นะครับก็คือเพื่อนอ่ะ ไม่โอเคมากๆกับการกระทำล่าสุดนะครับเผื่อใครไม่ได้ดูคลิปที่แล้วก็คือเอนโซไปร้องเพลงกับเพื่อนอาร์เจนตินาหลังได้แชมป์โคปาอเมริกาเหยียดเชื้อชาติฝรั่งเศสนะครับล่าสุดเห็นบอกว่าเอนโซได้เท็กซ์หาเพื่อนในกลุ่มนะครับเวลาเราทำงานเราก็จะมีกลุ่ม ไลน์ ใช่ไหมครับแต่ว่าต่างประเทศเขาจะเป็นกลุ่ม WhatsApp นะครับเอนโซได้ขอโทษเพื่อนลงไปใน WhatsApp แล้วนะครับแต่ว่าทุกอย่างมันยังไม่ได้ดีขึ้นนะครับผมชอบ The Sun พาดหัว The Sun เขาพาดหัวว่า it's still up in the air นะครับภาษาอังกฤษ up in the air เนี่ย มันก็ตรงตัวประมาณว่ามันอยู่ในอากาศ ความหมายก็คือเรื่องนี้มันยังไม่จบ มันยังสูญญากาศอยู่นึกออกป่ะครับ เวลาสมมุติคุณ เอ่อคุยเรื่องโปรเจกต์งาน แล้วหัวหน้าถามว่าเอ้ยโปรเจกต์นี้มันจบหรือยังอะไรเงี้ยคุณสามารถพูดได้ครับ up in the air คือแบบยังไม่ได้บทสรุปนะครับมันเป็นคำคำสำนวนนะแต่ว่าล่าสุดนิโคลัสแจ็กสันออกมาปกป้องเพื่อนนะครับเป็นคนเดียวเลยฮะหล่อเลยนะฮะนิโก้แจ็กสันโพสต์ใน ไอ จี Story เป็นภาพที่เอนโซเฟร์นันเดสนั่งเล่นกับแฟนบอลเชลซีที่ผิวสีเขาบอกว่าเพื่อนเขาไม่ได้ตั้งใจวันนั้นมันน่าจะเมานะฮะก็ตามนั้นครับเชลซียังไม่จบแน่ๆนะครับทีนี้ไปปิดท้ายกันที่นักเตะแมนยูปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ให้เวลาคุณผู้ชม ห้า วินาที เจ็ด ก็ได้ ทายว่านักเตะคนนี้ของปีศาจแดงคือใครครับคุณไบร์ทครับอ่ะมา เจ็ด วินาที ติ๊กตอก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 ใครตอบได้บ้างครับ นักฟุตบอลคนนี้คือปีกจรวดยูเครนตอบได้ยังฮะ เขาคืออังเดรแคนเชลสกี้ครับปีกขวาของแมนยูไนเต็ดในยุค เก้าสิบ เป็นตัวหลักเลยสมัยก่อนปีกซ้ายต้องลีชาร์ปก่อนไลน์กิกส์นะปีกขวาต้องแคนเชลสกี้นะครับเป็นยุคแรกๆของเฟอร์กี้เลยครับล่าสุดเนี่ย เขาไปมีเรื่องที่รัสเซียครับที่กรุงมอสโกไปนั่งดูบอลเกมสเปนกับอังกฤษนี่แหละ นัด final นะครับแล้วก็มีปะทะคารมกับคนในบาร์นะครับก็เกิดการต่อยกันตอนนี้เขาห้าสิบห้าปีแล้วแล้วโชว์ภาพไปดูตาม่วงตาดำเลยตาซ้ายนะครับแกก็บอกว่ามันเป็น small conflict คือมีปากเสียงกันนิดหน่อยไม่เกี่ยวกับเรื่องการเชียร์บอลมันเป็นเรื่อง personal เรื่องส่วนตัวกันนะก็แจ้งตำรวจแล้วนะครับเอ่อเดี๋ยวลองไปดูว่าจะเป็นยังไงนะคนก็ตกใจโอ้โหแคนเชลสกี้จริงๆผมเดี๋ยวก่อนนะล่าสุดมัน ตำนานมานะแต่ไม่ได้เล่นนะอ้วนเลยอะนะครับตัวใหญ่เริ่มเลยนะครับใครทันแคนเชลสกี้มั้งครับผมขอคอมเมนต์เข้ามาหน่อยแล้วคุณชอบไหมผมเนี่ยนะตอนดูบอลแรกๆคุณพ่อผมดู เก้าสอง เก้าสาม ผมว่าแคนเชลสกี้เขาเก่งมากเลยนะแต่พอหลังๆผมเริ่มดูฟุตบอลออกอ่ะผมรำคาญมากเลยมันเป็นปีกที่ไม่จ่ายอ่ะเลี้ยงหนัก หนักกว่าแรดฟอร์ดอีกนะครับอ่ะขอคอมเมนต์เข้ามาใครทัน ปีกจรวดยูเคคนนี้นะครับนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้ครับช่วงหน้าผมจะเปิดเผยให้ได้ฟังว่า เบื้องหลังของดีลเอเลเนโยโรเนี่ยผมย้ำนะฮะคนกำลังจะหมดสัญญาคุณไปทุ่ม ห้าสิบหกสิบ ล้านปอนด์เนี่ยมันเกิดจากอะไรติดตามในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับใครที่ยังไม่มีเสื้อเจอร์ซี่ของแมนยูไนเต็ดตัวเยือนอเวเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับมาเอาไปได้เลยครับนี่คือล็อตที่สามแล้วนะครับที่เราเอามาปล่อยจากประเทศอังกฤษเป็นสแตมป์ ยู เค นะครับของนอกนำเข้ามานะฮะใครที่อยากจะสั่งซื้อนะครับปีที่แล้วแมนยูไนเต็ดทิ้งท้ายกับทีมวิวเวอร์นะครับตอนนี้เป็น Snapdragon แล้วใช่ไหมครับปีสุดท้ายของเราเนี่ยตัวสีแดงตัวเหย้าสีเขียวจะเป็นตัวเยือนครับซึ่งมันมีน้อยมากๆเลยครับคุณผู้ชมที่ปีศาจแดงจะมีเสื้อเยือนหรือเสื้อหรือว่าเสื้อ third kit ที่เป็นสีเขียวนะครับคืออย่างนี้ โรงเรียนลูกผมเนี่ย ไอ้เจ้าชิชา มันจับได้สีเขียวเป็น green color เวลาผมจะหาเสื้อบอลใส่เนี่ยมีแค่ทีมชาติเม็กซิโก แต่ว่าเมื่อปีที่ผ่านมาครับ นี่คือบ่งบอกถึงความยากในการหาเสื้อ away ที่เป็นสีเขียวได้เลย และมันเป็นตัวที่แฟชั่นนะครับ ตัวเนี้ยเอาตามตรงไม่ได้สะท้อนเสื้อฟุตบอลมากนะเพราะว่ามันมัน fashionista จ๋าๆมากเลยนะครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับ รอบนี้ผมจัดมาให้กับคุณผู้ชมทั้งหมด สิบสาม ตัว ได้มาเต็มที่ลองดูเดี๋ยวยังเป็นราคาปอนด์อยู่เลย ราคาเต็มๆมันคือประมาณร้อยยูโรครับ นี่ฮะ อันนี้คือของ Stamp ยู เค นำเข้าจากประเทศอังกฤษ Mega Store นะครับ ก็ปล่อยได้ราคาเดิมเลยครับ จัดมาให้กดลดราคามาให้แล้ว สองร้อย เอ้ย ตื้อ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท สองร้อย เสื้อปลอมแล้ว สองสามเก้าเก้า นะครับ สแตมป์ ยู เค ของ Import จากอังกฤษ ใครที่ไม่เคยซื้อของต่างประเทศเลย แล้วรู้สึกว่าคือเสื้อเจอร์ซี่ตอนมาใหม่ๆเนี่ยมัน สามพันสามร้อย สามพันห้าร้อย อยู่แล้วนะครับ ปีนี้รู้สึก สามพันแปดร้อย เลยนะ ผมยังไม่กล้าซื้อจากต่างประเทศเลยแล้วมันแพงมากเลยนะครับ วันนี้เราลดราคาครับ เหลือ สองสามเก้าเก้า คุณได้ใส่เสื้อจากเมกะสโตร์ใต้ถุนโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยนะครับ บอกไซส์ครับ S กับ L มีอย่างละตัวครับ ไม่มีแล้วนะครับ แต่ M ผมได้มาถึง สิบเอ็ด ตัว เพราะฉะนั้นใครใส่ไซส์ M มาจับไปเลย คุณมีโอกาสได้เสื้อจากเมกะสโตร์ถึง สิบเอ็ด ตัวนะครับ ไซส์ M สิบเอ็ด ไซส์ S หนึ่ง และไซส์ L หนึ่ง ทั้งหมด สิบสาม ตัว แก๊งนี้จัดไปได้เลย อ่ะ โชว์ให้ดูอีกทีนึง พอดีผมแกะมาว่าไซส์ S มันเป็นประมาณไหนนะครับ ก็คือตอนนี้มันส่งสายสายการผลิตไปทั่วโลกเนี่ย ราคาปอนด์อยู่นี่เลย ผมโชว์ให้คุณดู เห็นราคาปอนด์ไหม แปดสิบ ปอนด์ ร้อย ยูโร นำเข้าจากอังกฤษของแท้ของแท้ จัดไปครับ ลดราคาเหลือ สองสามเก้าเก้า นำเข้ามาได้ยังไง เรื่องราวทั้งหมดของค่ำคืนนี้ครับ เราจะไปเจาะลึกเบื้องหลังการได้นักเตะคนที่สองในซัมเมอร์นี้ของแมนยูไนเต็ดนะครับ หลังจากที่ปีศาจแดงไปเซ็นคว้าโจโฉซอกเซ่มาเป็นที่เรียบร้อย คนที่สองของปีศาจแดง ไม่ใช่มาไทส์เดลิก ไม่ใช่จาร์ลอตเบรนเวต แต่กลายเป็น Leny Yoro นักเตะ สิบแปด ปีจากลิวในฝรั่งเศสครับคุณผู้ชม ซึ่งก็สร้างความตกใจให้กับเอเวอร์ตันนะฮะ ผมไม่เข้าข้างตัวเองนะครับ แม้ว่าตัวผมเองจะค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์และผิดหวังเล็กๆ กับการที่เขาไม่ไปดึงเดลิกนะครับ แต่ว่าณตรงนี้เนี่ยสื่อวงในรายงานว่าเอเวอร์ตันช็อกครับ คือแมนยูไนเต็ดเนี่ยยื่นสัญญาไปกับนักฟุตบอลคนแรกที่อยากได้กองหลัง priority แรกของเราย้ำอีกทีว่าเป็นเซนเตอร์แบ็ก เพราะว่าปล่อยวารานไปแล้วนะครับ เบรนเวตเนี่ยเป็นคนแรกที่เราจีบ เพราะว่าชอบเท้าซ้ายของเขาคงได้คำพูดจากฟานนิสรอยพอสมควรอย่าลืมว่า ตอนที่ปล่อยให้ พี เอส วี ยืมไปเนี่ยรุดเป็นคนดูแล แล้วขึ้นเกมคือเด็ดมากแล้วพอกลับมาเล่นพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วลงเล่นกระหน่ำนะครับทีเนี้ย ทอฟฟี่สีน้ำเงินมองว่ายังไงปีศาจแดงยอมเสียตังค์แน่นอนเราต้องยื้อให้มันระดับเดียวกับแม็กไกวร์หรือรูเบนดิอาร์เจ็ดสิบล้านปอนด์เนี่ยผมเชื่อว่าขายแล้วนะครับแต่พอแมนยูปิดจบกับ Leny Yoro เนี่ยข่าวว่าทางฝั่งของบอร์ดบริหารเอเวอร์ตันเนี่ยค่อนข้างช็อกมากๆเลยนะครับแต่ว่าที่มามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเล่าให้ฟังกันนะครับเอ่อเริ่มต้นจากค่าตัวก่อนนะครับค่าตัวตอนนี้มันมีหลายตัวเลขมากๆเลยนะครับสรุปให้ฟังตรงนี้ก็คือ แมนยูไนเต็ดมีสามราคาครับ รอบแรกเนี่ยที่การันตีว่าวงเงินเนี้ย เข้าบัญชีของลีลแน่นอนคือสี่สิบสองล้านปอนด์อันนี้คือตัวเลขแรกนะครับแต่ถ้าหากโชว์ผลงานดี add-on ขึ้นไปรอบที่หนึ่ง add-on นะฮะอันนี้คือเพิ่มมูลค่านะครับจะเพิ่มจากสี่สิบสองล้านปอนด์เป็นห้าสิบสองล้านปอนด์นะครับและจะปิด maximum ที่นักฟุตบอลคุณเนี่ยจะต้องมีมูลค่าไม่เกินเนี่ยที่หกสิบสองล้านปอนด์ครับเรียกได้ว่าถ้าจะผลงานดีไม่ดีเนี่ยมีความต่างที่สิบล้านเลยตัวเลขแรกสี่สิบสองตัวเลขที่สอง ห้าสิบสองและถ้าเล่นดีมันสุดๆพาทีมเล่นชูว่าแชมเปี้ยนลีกได้ได้คว้าแชมป์อะไรเพิ่มไปเป็นหกสิบสองคือ maximum ซึ่งถือว่าราคาสูงไหมสูงครับ พูดตรงๆเลยคือสัญญากำลังจะหมดเมื่อเอ่อซีซั่นหน้ามิถุนายนสองพันยี่สิบห้านั่นคือสาเหตุที่ทำไมเรอัลมาดริดถึงรอเซ็นเขาฟรี ราชันชุดขาวนี่คือชัดเจนมากเขาเปิดตัวเอ็มบัปเป้เสร็จปุ๊บเขาไม่เร่งเลยเพราะเขาจะเอาดีลนี้เหมือนคามาเวนก้าที่เขาได้ตัวมาฟรีๆเพราะนักเตะมีใจคือราชันชุดขาวเนี่ยเขาถือไพ่เหนือกว่าเรื่องที่ทีมเขาโด่งดังมานาน ทำไมทำกำไรได้เพราะว่าดังมานานแมนยูดังมานานไหมดังมานานครับแต่ว่าผลงานเนี่ยในปัจจุบันมันสวนทางกันเรอัลมาดริดคือแชมป์ เจ้ายุโรปแต่เขายังเป็นแชมป์ลาลิก้าสเปนอยู่สม่ำเสมอยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเขาก็เข้าชิงเป็นแชมป์แต่ของแมนยูเนี่ยชื่อเสียงคือกินบุญเก่าแต่ณตอนนี้คือเราหัวปักตกตกเป็นหุ้นฮะ ตกเป็นหุ้นไทยฮะถ้าใคร ดอยหุ้นนะครับอารมณ์คล้ายๆเลยครับดิ่งฟลอร์ครับถ้าใครเข้าใจนะฮะติ่งฟลอร์เลยนะครับสำหรับปีศาจแดงก็คือผลงานของสองทีมมันสวนทางเพราะฉะนั้นมาดริดเขาก็ชิวๆครับไขว่ห้างได้เลยแล้วก็บอกว่า ฉันไม่จำเป็นต้องเสียตังค์ให้เธอหรอกเพราะว่าสุดท้ายแล้วนักเตะมันมีใจเอ็มบัปเป้ได้ฟรี เอ็มบัปเป้ได้ฟรี มีค่าเซ็นนิดหน่อยแต่ความเป็นจริงคือไม่ต้องเสียค่าตัวเลยถ้าจ่ายค่าตัวระดับเอ็มบัปเป้เนี่ยเท่าไหร่วะสองร้อยห้าสิบล้านยูโรหรือสามร้อยล้านยูโรอ่ะนี่คือความเข้มข้นของราชันทีนี้กลับมาที่แมนยูทำไมยอมฮะ เออจะหมดสัญญาแล้วนะปีหน้านะนักเตะอายุสิบแปดปีนะยังไม่เคยเล่นฟุตบอลยังไม่เคยติดทีมชาติเลยนะคอบบี้เมนูได้ติดทีมชาติแล้วนะ โอ้ค่าตัวไม่กระจุยเหรอ พูดสั้นๆเลยครับ คำตอบคือ บาเยิร์นมิวนิกกับลิวรับข้อเสนอนี้ต่างกัน คือปีศาจแดงต้องการผ่อนจ่ายครับ ด้วยกฎ พี เอส อาร์ กฎ Financial Fair Play แมนยูติดทั้งสองอย่าง ถ้าจ่ายทีเดียวตายครับ มีเงินก็เป็นเงินปลอมที่ผมบอก แมนยูไนเต็ดจะแบ่งจ่าย Leny Yoro ห้า ปี ปีละ แปดจุดสี่ ล้านปอนด์ ปีที่หนึ่ง แปดจุดสี่ ปีหน้า แปดจุดสี่ รวมๆแล้วประมาณ สี่สิบสอง กว่าๆ ที่ผมย้ำกลับไปว่าตังอยู่ในบัญชีริวแน่นอน สี่สิบสอง แต่จ่ายได้งวดละ แปดจุดสี่ หรือเอาจริงๆ เราก็ไม่รู้หรอก มันอาจจะโอนไป สี่สิบสอง ล้านปอนด์แล้วก็ได้ แต่ว่าลงในบัญชีเนี่ยรายจ่ายมันต้อง แปดจุดสี่ แปดจุดสี่ ห้า ครั้งเนอะวะ แปดจุดสี่ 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 ให้มันรวมไปไม่ให้มันเกินกฎการเงินก็เหมือนที่เชลซีทำนั่นแหละ เซ็นมอยเสไคเซโดร้อยล้านแต่มันจ่าย แปด ปีอะนะเหมือนผ่อนมันลดอะนะครับ นั่นคือสาเหตุที่ทำไมแมนยูถึงไปเอานักฟุตบอลคนนี้เข้ามา และมีการเปิดเผยว่าทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกไม่ยอมรับกับข้อเสนอนี้นะครับ ก็คงอยากจะได้เงินก้อน เพราะว่าตั้งค่าตัวที่ถูกแล้วที่ ห้าสิบ ล้านยูโรสำหรับเดอลิกนะครับ สุดท้ายแมนยูก็เลยไปปิดกับนักเตะคนนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้ครับ คนก็บอกว่าแล้วแมนยูจริงๆแล้วทุ่มเงินได้ขนาดนั้นเลยเหรอ การขายนักฟุตบอลออกไปเช่นดอนนี่ฟานเดอร์เบก วิลลี่คัมบาลา อัลโบโรเฟร์นันเดส ดาวรุ่งนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็คือเมสันกรีนวูดเนี่ย มี gap ให้ปีศาจแดงมหาศาลในการที่จะใช้เงิน เพราะว่าวารานกับมาซิยาลค่าเหนื่อยแพงมากนะครับ มันคือ เพดานเพดานการจ่ายตังค์ดังนั้นนะครับ ทีนี้ครับว่ากันว่า ทางฝั่งของลิซันโดมาติเนสเนี่ยตอนแรกคนมองว่าน่าจะ ปลอดภัยสุด อย่างที่ผมบอกว่าจริงๆแล้ว กองหลังแมนยูโดนเขย่านะ มีแค่แบ็คขวาดาโลที่แทบจะไม่มีข่าวจะซื้อใครมาแทนเลยนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับมีคนบอกว่าลิซันโดมาติเนสเองเนี่ยก็ไม่มั่นใจนะครับว่าจะได้คือเป็นถ้าเองไม่เจ็บเองเป็นคู่กับไอโยโรหรือคู่แม็กไกวแน่นอน แต่ที่พยายามจะหาซื้อเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย เพราะว่าทั้งชอแล้วก็ลิซันโดเนี่ยมีประสบการณ์ประวัติที่เจ็บบ่อย นั่นอาจจะเป็นข้อหนึ่งก็ต้องยอมรับตามตรงว่าเดลิกอ่ะประวัติมันเจ็บบ่อยนะครับก็ถือว่าเจ็บปีหนึ่งสองครั้งแล้วเจ็บ ผมว่าเจ็บปีนึงน่าจะมีสี่ครั้งอะเดลิกอะเท่าที่ผมพากบุนเดสนะแต่เวลาเจ็บทีมันไม่ได้เจ็บนานขนาดนั้นมันเจ็บประมาณสามสัปดาห์สี่สัปดาห์แล้วเออสี่ครั้งมันก็อันนี้ผมว่าผมว่าเข้าใจได้นะครับนักเตะมันมีประวัติการบาดเจ็บที่ถือว่าถี่พอสมควรเหมือนกันทีนี้ลิซานโดมาร์ติเนสเองก็ไม่ได้ได้รับการการการันตีอนาคตนะครับเพราะว่าล่าสุดนะฮะ แมนยูได้รับการรายงานจากวงในบอกเลยครับว่าโยโรอาจจะไม่ใช่ list สุดท้ายสำหรับกองหลังนะครับเพราะณตอนนี้ครับจารอดเบรนท์เวดรวมถึงมาไทสลิกก็ยังอยู่ใน list อยู่นะครับอาจจะซื้อคู่เลยถ้าทำได้ซึ่งซื้อคู่แบบนี้ต้องมีการปล่อยนักฟุตบอลออกไปนะครับซึ่งหวยเนี่ย ก็อย่างที่เราเคยเล่าว่าจะไปออกที่ลินเดเลิฟนะครับแมนยู push อยู่แต่ว่ายังขายไม่ได้นะครับกับอีกคนนึงล่าสุดเลยที่มาเมื่อวานนี้ก็คืออารอนวานบิซาก้าครับวานบิซาก้าเวสต์แฮมเสนอเข้ามา มีโอกาสปล่อยทีเดียวนะครับแต่ว่าค่าตัวตกไปเยอะมากโซชาซื้อจากพาเลทห้าสิบล้านปอนด์เราจะขายให้เวสต์แฮมสิบห้าล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับแต่คนหนึ่งที่ไม่ออกแน่ๆคือแม็กควายนะครับอารมณ์แม็กควายคล้ายกับแรชฟอร์ดคือค่อนข้างยึดติดกับทีมไม่อยากย้ายทีมคราวที่แล้วโดนเฉดหัวแบบ แทบจะถีบเอาของปาไปนอก นอกรั้วมันยังไม่ออกเลยครับล่าสุดแม็กควายเนี่ยเขาบอกยังคง happy อาวครับยังคงมีความสุขกับปีศาจแดงมากๆเลยนะครับมีภาพไปเดินจับมือกับดาวรุ่งแนะนำทุกคน ให้ความมั่นใจ ล่าสุดที่เจอกับโรเซนบอกแล้วก็เข้าไปในห้อง ฟิตเนสก็แนะนำรุ่นน้องเยอะมากมีคนบอกว่านี่มันกัปตันเงาชัดๆว่าบูโน่ยังไม่มานะเพราะฉะนั้นยืนยันตรงนี้เลยนะครับว่า Leny Yoro กับแมนยูจบ ปีศาจแดงยังไม่ปิด job ในการดิวเซนเตอร์ตัวที่สองเดลิกกับแบรนด์เวดยังอยู่ในคาถาการจ่ายตังค์นะครับและลินเดเลิฟจะโดนขายวันพิซซ่าอยู่กับเวสต์แฮมแม็กไกวไม่ไปแน่นอนนะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่ตอนแรกเรามีข่าวว่า เขาเขาคือคนแรกสำหรับเซนเตอร์เราคือชองแคลร์โตดิโบล่าสุดเซ็งมากนะครับไม่ได้ย้ายทีม ก็เลย มีโอกาสจะไปยูเวนตุสนะครับอายุเพียงแค่ยี่สิบสี่ปีเพราะว่า ทางฝั่งของเวสต์แฮมยื่นข้อเสนอไปแล้ว นีส ของโตดิโบเนี่ย ปฏิเสธก็มีโอกาสไปยูเวนตุสนะครับล่าสุดนะครับทีนี้ครับเอ่อมีคนถามมาว่าโยโร่เนี่ยอายุสิบแปดปีต้องไปเล่นฟุตบอล โอลิมปิกเกมหรือเปล่าเห็นตอนนี้ที่ผมไปนั่งดูมาเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ใน list ที่ต้องเล่นให้กับฟุตบอล โอลิมปิกเกมนะครับเพราะว่าโอลิมปิกจริงๆอยู่นอกเหนือตารางฟีฟ่าวีคก็ไม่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 ได้โดนบังคับให้ปล่อยเหมือนกับบอลทีมชาติเหมือนยูโรอะไรแบบนั้นนะครับปิดท้ายวันนี้กันด้วยเมสันกรีนวูดล่าสุด ถึงสนามหมักสนามบินหมักเซยเรียบร้อยราคาที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ด ล้านปอนด์นะครับแต่ว่ามีการยืนยันแล้วนะครับว่าแมนยูได้กำหนด สัญญาบางอย่างว่าถ้าหากหมักเซยซื้อไปในราคานี้ สมมติอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าคุณจะขายให้มาดริดคุณจะขายให้บาร์ซ่าเนี่ยขายค่าตัวเท่าไหร่แมนยูได้ค่าแบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ำว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็คืออนาคตหมักเซยจะขายให้มาดริดห้าสิบล้านปอนด์แมนยูได้ส่วนแบ่งยี่สิบห้าล้านปอนด์เพราะว่าขายกรีนวูดให้ทีมจากฝรั่งเศสเขาได้ถูกมากๆนะครับทีนี้ครับคนคนหนึ่งที่ผมกำลังพูดว่าเขา ถูกลืมจากการจัดตัวของสื่อมวลชนมากๆเลยคือแรดฟอร์ดนะครับคือผมไปเห็นเนี่ยตอนนี้คนพยายามที่จะจัดรายชื่อว่าโหแมนยูทำงานเร็วมากซัมเมอร์เนี่ยน่าตื่นเต้นสุดๆเอ่อนัดที่เจอกับฟูลแลมเนี่ยจะมีตัวจริงยังไงนะครับล่าสุดผมไปเอามาจากดาริเมลเขาก็มีเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นพอสมควรเหมือนกันนะครับโกให้เป็นโอนาน่ากองหลังสี่ตัวเนี่ยถ้าโยโร่เล่นได้แม็กไกวไม่พร้อมก็คือคู่กับมาร์ติเนสซ้ายชอขวาดาโลนะครับมีแค่มิดฟิลด์นี่แหละครับที่เราก็ยังขยับช้าอยู่นะครับก็คือเขาให้คอบี้เมนูหวังว่าอูกาเต้จะมาของปารีสแซงต์แชร์กแมงของอุรุกวัยขวาเป็นซานโช ซ้ายนะครับ ทุกสื่อเลยครับ Manchester Evening News Athletic Daily Mail ไม่มีใครเลือกแรชฟอร์ดเลยนะเขาเลือกการ์นาโชยืนกันนะครับ แล้วให้บรูโน่เป็นหน้าต่ำฮอยลุนเป็นหน้าเป้า หรือแม้กระทั่งถ้าบางนัดซานโชเล่นไม่ได้เนี่ย ทุกสื่อก็มองตรงกันว่าควรจะเอาการ์นาโชเลี้ยวเล่นขวาและซ้ายให้เซิร์กซีเล่นนะครับ ก็ถึงก็เป็นเอออะไรที่แรชฟอร์ดโดนลืมเลือนเหลือเกินนะครับ อ่ะนี่คือ Exclusive นะครับคืนนี้ครับทุกคนเบื้องหลังเข้าใจกันแล้วนะครับว่าเราแบ่งจ่าย ได้ แปดจุดสี่ ล้านปอนด์จ่าย ห้า ปีก็เลย ยอมซื้อนักเตะอายุ สิบแปด ปีที่สัญญากำลังหมดในราคาที่แพงขนาดนี้ ส่วนบาเยิร์นกับเดลิเป็นไงลุ้นกันต่อนะครับ ช่วงสุดท้ายครับ วันนี้เราปล่อยเสื้อเจอร์ซี่ครับ เสื้อแข่ง ฟุตบอลของแมนยูเต็ดในฤดูกาลที่แล้วตัว away ตัวเยือนนะครับ มีไม่กี่ครั้งที่แมนยูเต็ดเนี่ย ใส่เสื้อทีมเยือนจะเป็นสีนี้ ปกติตัวเหย้าสีแดง ตัวเยือนกับไม่ดำก็ขาว รอบนี้เป็นสีเขียวนะครับ และอันนี้เป็นสแตมป์ ยู เค นะครับ มาจากต่างประเทศนะครับ ผมจัดจัดมาให้กับคุณผู้ชมได้ สิบสาม ตัวนะครับ คือของต่างประเทศเนี่ยไซส์ M ไซส์ L มันหายากมากเลยนะครับ มันจะหมดไปก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาคนไปช้อปปิ้งที่นู่นมันก็จะหมด นี่เพื่อนผมก็หามาให้ได้เต็มที่แล้วขอบคุณมากๆเลยนะฮะ ก็ได้ S กับ L อย่างละตัวนะครับ Import นะฮะนำเข้ามานะครับ S กับ L มีอย่างละตัวเท่านั้นเองครับ แต่ว่า M มีถึง สิบเอ็ด ตัว เพราะฉะนั้นใครอยากได้เป็นสินค้าชิ้นแรกที่ฉันสั่งจาก Mega Store ความภาคภูมิใจของฉันนะครับ ก็จัดไปได้เลยครับ ราคาเดิมเลยครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะ อันนี้คือลดราคาให้นะครับ ก็จัดมาให้ใช้โค้ดลดราคาตามค่าสมาชิก Membership ที่ผมจ่ายนั่นแหละฮะ ให้ดู ว่าของสแตมป์ ยู เค เนี่ย มันก็จะมีความต่างใจ แม้ว่ามันจะเขียนว่า Made in Cambodia นะฮะ Made in คือแมนยูในส่งสายการผลิตไปทั่วทั่วโลกนะครับ อันนี้ผลิตที่กัมพูชานะครับ แต่ว่าสแตมป์นำวง number เนี่ยจะเป็นของ Mega Store นะครับ อย่างเช่นนี่อันนี้เห็นราคาไหม เห็นตัวราคาเนี่ยฮะ มันก็จะเป็น ปอนด์ยูโร ปอนด์มาร้อยยูโรโคตรแพงเลยนะครับ ตอนนี้ สองสามเก้าเก้า คุณมีโอกาสได้เป็นเจ้าของนะครับ แล้วก็เก็บตกกันนิดนึงครับเมื่อวานกระเป๋าใบนี้นะครับ Adidas Manchester United กระเป๋าที่แบบโอ้โหใบใหม่ต้อนรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ข้างในมีคนถามว่าเออเห็นน้องไลน์มาถามไม่ได้ไม่ได้ถ่ายรูปนะครับ ก็คือมันเป็นซิปที่สามารถเปิดได้ถึงสามช่องเลยนะครับ ซิปนี้นะฮะลองดูอีกทีนะครับ พอดีคุณปอเขาไม่ได้ถ่ายมา อ่ะซิปหนึ่งอย่างนี้ อ่ะให้ดูกันชัดเห็น น้องโอ๊ตถามมาว่าพี่ป๊อปมีถ่ายภาพหรอผมผมลืมให้น้องถ่ายอ่ะเนี่ยสองชั้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็กันแยกเปียกโซนเปียกโซนแห้งด้วยนะครับ เป็นกระเป๋าที่โอ้โหเนี่ยยุโรปอันนี้ชั้นหนึ่งชั้นสองใช่ไหมครับ แล้วก็ความบ้าของฝรั่งครับมันจะต้องมีชั้นสามอีก เพราะฉะนั้น แหวกมาได้หนึ่ง สอง แล้วก็สามข้างๆมีเก็บ โปโตขวดน้ำได้อีกนะครับใบนี้ควรจะปล่อย สามพันห้าร้อย แต่ผมกดมา สิบห้า ใบ ปล่อย สามพัน บาทเท่านั้น สวยสดงดงามนะครับ น่าจะเหลืออีกประมาณ ห้าถึงเจ็ด ใบ เมื่อวานปล่อยไปแล้วบ้างบางส่วนนะครับ อ่ะไลน์เข้ามาได้เลยครับ วันนี้เสื้อเขียวกระเป๋านะครับ บ๊ายบาย